โรคไตใครก็กลัว แต่กว่าจะรู้ตัวก็อาจจะสายไปซะแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึง 7 นิสัยที่ควรแก้ไข ไม่งั้นไตพังแน่จ้า
DRK Channel.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ ไต เป็นอวัยวะที่สำคัญ ทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือด ควบคุมสมดุลเกลือแร่และความดันโลหิต แต่นิสัยเสียบางอย่างของเราอาจส่งผลเสียต่อไตได้ ทำให้ไตต้องทำงานหนัก ส่งผลให้เกิดไตเรื้อรังและไตวายตามมาได้ โดยผมขอสรุปนิสัยเสียที่อาจทำให้ไตพังออกเป็น 7 ข้อดังนี้ครับ
Okay.
เข้าเซเว่นบ่อยเกินไป แม้ว่าร้านสะดวกซื้อจะมีอะไรให้เราเลือกหลายอย่าง แต่สิ่งที่เรามักจะได้ติดมือมาด้วยว่าเราจะตั้งใจไปซื้ออย่างอื่นก็ตาม นั่นก็คือขนมขบเคี้ยว เบอร์เกอร์ แซนด์วิช ไส้กรอกฮอทดอก รวมถึงอาหารสำเร็จรูปต่างๆ ที่มักจะวางล่อตาล่อใจ รวมถึงลดราคาแถมนู่นนี่กันอยู่เสมอ ดังนั้นหากเราพยายามเข้าร้านสะดวกซื้อเหล่านี้ลดลง เราก็จะลดการกินอาหารที่เราก็รู้อยู่แล้วว่ามีทั้งเกลือและก็โซเดียมแฝงอยู่ในปริมาณมาก แต่ถ้าเห็นแล้วก็มักจะอดหยิบติดไม้ติดมือออกไปจากร้านด้วยไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่สุดก็คือพยายามเข้าร้านสะดวกซื้อเหล่านั้นให้น้อยลงหน่อยครับ นิสัยเสียข้อที่ 2 ชอบอาหารรสจัด อาหารรสจัดแซ่บซีดใครๆก็ชอบ โดยเฉพาะคุณผู้หญิง แต่ข้อเสียก็คืออาหารที่รสชาติจัดจ้านจะกลบความเค็ม หรือว่าต้องปรุงเค็มเพิ่มเข้าไปด้วย ไม่งั้นก็ไม่นัวสิเนาะ ดังนั้นกินรสจัดได้แต่ว่านานๆทีก็ดี หรือว่าลดความจัดจ้านลงสักนิด โดยเฉพาะหากเราเริ่มมีไตเสื่อมเข้าสู่ระยะที่ 3 นั่นก็คือ GFR เริ่มน้อยกว่า 60 เข้าแล้วนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนยังงงๆกับค่าไต ไม่ว่าจะเป็น GFR หรือว่าครีเอตินีน ลองดูคลิปนี้นะครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์แล้ว นิสัยเสียที่ 3 ดื่มน้ำน้อย การดื่มน้ำน้อยเป็นสาเหตุของหลายๆโรค รวมถึงโรคไตด้วย เพราะการขับของเสียออกจากร่างกาย จะต้องใช้น้ำเป็นตัวพาไปกรองที่ไต แล้วก็ขับของเสียเหล่านั้นออกทางปัสสาวะ ดูง่ายครับว่าหากปัสสาวะของเราเป็นสีเหลืองเข้ม หรือว่ามีปริมาณน้อย มีกลิ่น อันเนี้ยไม่ดีแน่ครับ เพราะแสดงว่าไตของเราต้องทำงานหนักมากขึ้นนั่นเอง โดยทั่วไปแล้วผู้ใหญ่ควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว หรือว่าประมาณ 2 ลิตร แต่ว่าหากเรามีเหงื่อออกมาก หรือว่าออกกำลังกายหนัก ก็อาจต้องดื่มน้ำเพิ่มขึ้น ส่วนการดื่มน้ำมากไปผมไม่ค่อยห่วงครับ เป็นความกังวลเฉพาะในคนไข้โรคไตระยะท้าย ก็คือระยะ 4 ระยะ 5 เท่านั้น โดยเฉพาะหากเราดื่มน้ำน้อยกว่าวันละ 4-5 ลิตร ในสภาพอากาศร้อนๆเหมือนเมืองไทยของเรา ไตเรากรองน้ำเหล่านั้นออกได้สบายๆเลยครับ สำหรับใครที่อยากฟังเรื่องภาวะน้ำเป็นพิษ ที่ทำให้เกิดภาวะโซเดียมต่ำ หรือว่าสมองบวม ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ไว้คลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟัง ข้อที่ 4 เป็นเบาหวาน ความดันสูงและไม่รักษา บางคนกลัวการกินยา แต่ว่าสุดท้ายแล้วไตก็พังครับ ก็เพราะว่าความดันสูงและก็น้ำตาลที่สูงนี่แหละครับ ที่ทำให้ไตพัง ไม่ใช่เพราะยา หากเราเป็นโรคความดันสูงและไม่รักษา นอกจากจะส่งผลเสียต่อหลอดเลือดสมองและหัวใจ หลอดเลือดที่ไตก็จะพังด้วยนะครับ เพราะว่าไตของเราประกอบไปด้วยหลอดเลือดฝอยเล็กๆมากมาย หากเรามีความดันสูง ความดันที่สูงก็จะไปทำลายหลอดเลือดเหล่านี้ เช่นเดียวกับระดับน้ำตาลเลือดที่สูงครับ ดังนั้นการกินยาเพื่อรักษาระดับความดันให้เหมือนคนปกติ กินยาให้ระดับน้ำตาลอยู่ในระดับเป้าหมาย จะส่งผลดีกับไตของเรา ช่วยชะลอการเสื่อมของไตได้ครับ นิสัยข้อที่ 5 ซื้อยากินเองบ่อย ข้อตะกี้เราพูดว่ากินยาแล้วทำให้ไตดี นั่นคือยาความดันและก็ยาเบาหวานนะครับ แต่หากเราซื้อยากินเอง โดยเฉพาะยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID ซึ่งมีหลายตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นยาเม็ดเหลืองเล็กๆ อย่างไดโคฟีแนกหรือว่าโวทาเลน อินโดเมทาซิน นาพร็อกเซน เมล็อกซิแคม หรือว่ายายอดนิยมที่กัดกระเพาะน้อยกว่า อย่างยาเม็ดแคปซูลสีขาวคาดเหลือง หรือว่าสีขาวคาดเขียวที่มีตัวยาซิลิคอกซิบ หรือว่ายาเม็ดเล็กๆในแผงฟอยล์อย่างอิโตคอกซิบ อันนี้ก็มีผลต่อไตเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นหากต้องกินยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID แนะนำให้กินแค่ในระยะสั้น ไม่ควรกินต่อเนื่องนาน และหากเพื่อนๆมีโรคหัวใจอยู่ด้วย หรือว่าเป็นโรคไตถึงระยะ 4 ระยะ 5 แล้ว อันนี้ไม่ควรกินเลยครับ ส่วนยาอื่นที่ซื้อกินเองแล้ว อาจเป็นอันตรายต่อไตได้ ก็ได้แก่กลุ่มยาชุด ยาหม้อยาลูกกลอน ยาที่มีสารสเตียรอยด์ผสมอยู่ด้วยนะครับ
Okay.
นิสัยข้อที่ 6 ไม่เคยตรวจสุขภาพประจำปีเลย ผมเจอบ่อยทีเดียวครับ ที่หามมาหาผมหามมาโรงพยาบาล เพราะว่าเป็นอัมพาตเส้นเลือดในสมองแตก หรือมาด้วยตัวบวมขาบวม เพราะหัวใจโตหัวใจวาย และโดยเฉพาะไตวาย ญาติของคนไข้เหล่านี้ก็มักใช้ประวัติว่า ท่านเหล่านั้นแข็งแรงดีมาตลอด ดูแลสุขภาพตัวเองอย่างดี ออกกำลังกาย แล้วก็ไม่เคยป่วยเป็นอะไรเลย แต่ว่าจริงๆแล้วอาจมีโรคซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ โดยโรคเหล่านั้นอาจแสดงอาการไม่มาก ท่านเหล่านั้นก็อาจไม่รู้ตัว โดยเฉพาะโรคความดันสูงอันนี้ตัวร้ายเลยครับ รวมถึงโรคเบาหวานและก็ไขมันเลือดสูงด้วย ดังนั้นการตรวจสุขภาพประจำปีมีความสำคัญมากครับ อย่างน้อยสัก 2 ปีครั้งหนึ่งอันนี้ก็ยังดีนะครับ รู้ก่อนตั้งแต่เป็นน้อย โอกาสรักษาหายและไตไม่พังสูงกว่าแน่นอนครับ นิสัยข้อที่ 7 สูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าบุหรี่ก้นกอง สารเคมีในบุหรี่เหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นนิโคติน หรือว่าคาร์บอนมอนอกไซด์จะส่งผลต่อระบบไหลเวียนโลหิต ทำให้หลอดเลือดของเราหดเกร็ง เลือดไปเลี้ยงไตลดลง นอกจากนี้การสูบบุหรี่ยังเป็นสาเหตุของโรคความดันสูงและโรคเบาหวาน ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญต่อโรคไตเรื้อรังครับ อีกทั้งการสูบบุหรี่ยังทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งส่งผลต่อการทำงานของไต โดยจากสถิติพบชัดเจนว่าคนที่สูบบุหรี่มีความเสี่ยงต่อโรคไตเรื้อรังมากกว่าคนไม่สูบถึง 3 เท่า และมีความเสี่ยงต่อโรคไตวายมากกว่าถึง 4 เท่าครับ ดังนั้นการเลิกสูบบุหรี่จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันโรคไตเสื่อม ก็รู้ว่ายากนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำให้ได้นะ บทสรุป เป็นไงบ้างครับ นิสัยของเราเหมือนข้อไหนบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ สรุปก็คือ นิสัยที่ทำให้ไตพังทั้ง 7 ข้อ ก็ได้แก่ข้อแรก เข้าร้านสะดวกซื้อบ่อย ข้อ 2 ชอบอาหารรสจัด ข้อ 3 ดื่มน้ำน้อยเกินไป ข้อ 4 คือเป็นเบาหวาน ความดันสูง แล้วก็ไม่รักษา หรือว่ารักษาไม่ต่อเนื่องครับ ข้อ 5 ซื้อยากินเองบ่อย โดยเฉพาะยาแก้ปวด ข้อ 6 ไม่ตรวจสุขภาพประจำปี และข้อที่ 7 คือสูบบุหรี่ครับ พยายามดูแลรักษาไตของเราไว้นะครับ เพราะหากไตเสื่อมไปแล้ว ยากมากเลยที่จะกลับมาดีได้เหมือนเดิม ก่อนจากกันไปฝากช่วยกดติดตาม DRK Channel ไว้กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
แม่เก๋เจวรี่ รับทำวุ้นแฟนซี คัพวุ้นดอกไม้ รับจัดเบรกราคากันเอง โทรเลย 0885949694